สวัสดีครับผม อยู่กับผมในเกม Gangstar Vegas ก็คลิปนี้ผมก็จะมารีวิวของที่มาครับผม ก็จะรีวิวสองชิ้นแรกนี้ก่อน ก็คือ Bruner Lerter กับ Rifle จู่โจม B นะครับผม ก็จะรีวิวสองอันนี้ก่อน ส่วนอันที่เหลือ ผมก็หนักใจนะว่าจะซื้อได้หรือเปล่า เพราะว่าแค่หุ่นเจ้าเล็กโทช็อคนี่ พันห้าร้อยแปดสิบ โคตรแพงเลย ไอ้รถกล้วยนี่ก็ยังพอซื้อได้อยู่นะ ไอ้ฟูบาร์ก็พอซื้อได้อยู่ ไอ้คันนี้น่าขับนะ ผมว่าน่าจะใช้ได้นะ ก็มารีวิวเจ้าชิ้นแรกก่อนเลย นั่นก็คือ Pruner Lerter ความแรง หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า มันก็คือกัด อันนี้มันเขาบอกเลยเนี่ย กวัดแกว่งเป็นวงกว้าง ไออาวุธตีเนี่ยแรงสุดเลย ผม ผมไปดูมาแล้ว นี่แค่เลเวลหนึ่งนะ ถ้าเลเวลสามนี่ อืม สามพันได้มั้งความแรง <laughs> อ่า แล้วก็ไรเฟิลจู่โจม บีเมอร์ เลเวลหนึ่งนะ ความแรง หนึ่งร้อยสิบห้า ที่เหลือก็โอเคครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลย ทดสอบ test ใช้ มีเสียงใบเลื่อยด้วย ผมอยากรู้ว่ามันเติมน้ำมันหรือมันใช้อะไรยังไง ทำไมมาถึงหมุนได้ <laughs> เอ้า อะไรวะ อ่า ดูดูดู อยู่ดีๆเขาก็วิ่งเอง มา เดี๋ยวลองฟาดรถก่อนเลย โคตรแจ่มแมวอะ แรงสัสสาด อ่ะ มาดูอีกรอบหนึ่งนะครับผม เอฟเฟกต์นี่โคตรสวยงาม Yeah <laughs> โคตรชอบเลย <laughs> เอ้า มีคนเลย เดี๋ยวขอเข้าไปในเมืองดีกว่า โอเคครับ เดี๋ยวมาเทสกับคนดีกว่า ว่ากี่ทีตาย อืม ถึงกับแหลกเลยด้วย <laughs> ทีเดียวตายนะครับผม แรงกว่าขวานไอ้นี่ ขวานดับเพลิงอ่ะ นี่ ผมชอบตอนฟันรถเนี่ย สุดละ ชอบเอฟเฟกต์มันอะเท่ โว้วเย่สุดยอดไปเลย โอ้ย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 ผมว่าขอหนีก่อนดีกว่า เป็นไงครับ เห็นประสิทธิภาพหรือยัง นี่แค่เลเวลหนึ่งนะ แต่โคตรแรง มา เดี๋ยวไปลองปืนบ้างดีกว่า มา ลองใช้ยิงรถนะ เอ้า อะไรของมันวะ ไม่ยอมชะลอเลยด้วย มามามาเทส ก็ยิงนานอยู่นะ ยิงรถนะ ก็มันแค่เลเวลหนึ่งอ่ะ มันก็เลยอาจจะยิงนาน มันเป็นเหมือนไฟฟ้าเลยวิ่งไป ยิงฮอก็ยิงได้นะ แต่ยิงโคตรนาน กระสุนโคตรกระจายเลย ยิงไกลๆไม่ค่อย work เท่าไหร่ โอ้มีขึ้นเตือนด้วยว่ากระสุนใกล้จะหมด มาเดี๋ยวลองฟัน กับ โอ้ฟันไม่เข้านะครับผม รถหุ้มเกราะฟันไม่เข้าเลย ยิงอยู่นั่นแหละ <laughs> คันนี้ก็ฟันไม่เข้า เอือตาย ตายอย่างอนาถ <laughs> อ่า นี่ก็คืออาวุธทั้งสองอย่างที่มาใหม่ในอัปเดตที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ บอกได้เลยว่า ไอ้ที่มีเขาเรียกว่าอะไรนะ เดี๋ยวขอดูชื่อ เออ นี่นี่ ไอ้พูเนอร์เลเตอร์นี่ คือผมว่าผมชอบสุดละ โคตรดีเลย ปืนอันนี้ผมว่าเลเวลหนึ่งมันอาจจะไม่ค่อย work เท่าไหร่ ก็ต้องยิงในระยะใกล้แล้วก็ระยะกลางนะครับผม ไกลมากไกลมากๆไม่ค่อยดี อ่า ก็ สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อน ก็ถ้าใครชอบ ก็อย่าลืมกดถูกใจคลิป แล้วก็ฝากกดติดตามช่องSAKDA TV ก็ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดตรงไหน มีหรือมีเสียงผมบั๊กกระตุกก็ต้องขออภัยด้วย ส่วนไอ้เจ้าหุ่นเล็กโทช็อคกับ ฟูบ้า แล้วก็รถ ผมก็จะ ถ้าซื้อได้ผมก็จะซื้อนะ ก็จะ แล้วก็จะเอามารีวิวให้ท่านผู้ชมได้ดู เดี๋ยวขอเติมยาซื้อก่อน อ่าก็ไปแล้วสำหรับคลิปนี้ บายบาย